สนับสนุนโดย น้ำดื่มคอป น้ำดื่มธรรมชาติ บริษัท ทอมมอส
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณเข้าสู่ริมทาง ชาแนล ครับ ผมสกลวัฒน์เล่าข่าวกับนะครับ สรุปประเด็นข่าวมาให้คุณได้ฟังกันในช่วงยามเช้าๆครับนะฮะ ก็วันนี้นะครับ High Speed Train ลาวจีน เริ่มจะพ่นพิษแล้วล่ะครับ สภาเกษตรกันเด้งกันสุดตัวเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยแฉว่าพืชผักผลไม้จากจีนจากคุนหมิงเนี่ยถึงตลาดไทย เร็วนะครับ และก็ทำลายในเรื่องเกี่ยวกับระบบการตลาดของบ้านเรานะครับ พืชผักผลไม้บ้านเราที่เคยขายก็อยู่ดีๆ ตอนนี้ปรับตัวกันไม่ทัน ล้นตลาดขายไม่ได้ นะครับลดราคาก็ยังขายไม่ได้อยู่ดีนะครับสืบเนื่องจาก นะครับตอนนี้นะครับการขนส่งโลจิสติกจากจีนเนี่ยเขามุ่งเน้นมาเลยนะครับที่นี่เลยนะครับก็คือตลาดไทย นะครับเป็นตลาดใหญ่แล้วก็เป็นตลาดที่ พ่อค้า นะครับคนจีนโดยเฉพาะสัญชาติจีนเลยนะครับเข้ามาลงทุนทำธุรกิจกันเป็นเรื่องเป็นราวมากนะครับก็บอกว่ามีมากกว่า ประมาณ 15-20% นะครับเรื่องของเป็นเจ้าของนะครับลานวางเกี่ยวกับสินค้าพืชผักผลไม้ต่างๆนะครับแล้วก็สร้าง warehouse ขนาดใหญ่เพื่อรองรับผลผลิตทางการเกษตรที่จะมาจากคุนหมิงนะครับที่เดินทางใช้เวลาเดินทางมาถึงที่ ฝั่งลาวแล้วก็จะมีรถเนี่ยทยอย เข้ามาที่ตลาดไทยขนส่งกันประมาณไม่เกิน2วันก็ถึงที่ตลาดไทยแล้ว แล้ววันนี้ก็มาถึงแล้ว พืชผักผลไม้เต็มไปหมด ผมยังไม่เห็นวิธีการที่จะเตรียมการรองรับยังไม่เห็นแผนในการที่จะรองรับอย่างเป็นรูปธรรมจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือกระทรวงพาณิชย์ แต่รัฐมนตรีจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ยังไม่ได้ลงไป นะครับดูในรายละเอียดครับว่าเรื่องนี้ จะวางแผนรองรับในเรื่องของตลาดสินค้าที่โหมกระหน่ำมาในขณะนี้ยังไง ผมอยากฟังเสียงชัดๆว่าท่านเป็นเจ้ากระทรวงเนี่ย ท่านจะทำยังไง ไม่อยากไปถามนายกอะไรก็ทุกเรื่องก็จะไปถามนายกผมอยากให้รัฐมนตรีมาตอบหน่อยว่าท่านคุยกับรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงก็คือกระทรวงคมนาคมเนี่ยรัฐมนตรีศักดิ์สยามเนี่ยท่านคุยกันยังไงบ้าง นะครับวันนี้ นะครับหน้าที่และความรับผิดชอบก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แน่นอน แต่หน้าที่ของนะครับรถไฟความเร็วสูงเนี่ยที่กำลังเจรจากับตูมตูมตูมเนี่ยมีแผนออกมารองรับยังไง บอกให้ประชาชนได้รับทราบหน่อย นะครับผมโทรไปถามทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่า เขามีแผนกันอยู่ข้างในนะครับยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดอะไรได้แล้วเมื่อไรจะเปิดเผยครับตอนนี้พืชผักผลไม้นะครับเข้ามาอยู่ในที่ตลาดไทยเนี่ย พ่อค้าแม่ค้านี่เดือดร้อนกันไปแถวเพราะว่าขายของไม่ได้และอย่างหนึ่ง นะครับสินค้าจากจีนเข้ามาถึงที่ตลาดไทยนี่มันดั้มราคาใส่ ในกระบวนการของการซื้อกันขายแน่นอนครับว่าถ้ามันถูกมันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ นะเรื่องราวของอาชีพของคนไทยเนี่ย นะครับมันจะถูก ริดรอนในเรื่องของการค้าการขายการทำเศรษฐกิจเขาเรียกว่าเป็น SME เนี่ยขนาดย่อมของบ้านเราเนี่ย ตายกันหมดนะครับ ตายกันหมดนะฮะ วันนี้ เราอ่านเราติดตามเราจะรู้อย่างหนึ่งว่า เจ้ากระทรวงคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยไม่ได้ให้ความสนใจเรื่องนี้ ผมไม่รู้ว่าทำไมนะครับท่านทำอะไรของท่านอยู่นะครับท่านทำอะไรของท่านอยู่ที่ ไม่ออกมาชี้แจงให้นะครับประชาชนได้รับทราบว่ามาตรการที่กระทรวงพาณิชย์จะออกมาเพื่อรับมือเรื่องนี้คืออะไร วันนี้เนี่ย บอกตรงๆครับว่า เราดีใจกับทางประเทศลาวที่มีรถไฟความเร็วสูงพวกเราก็แอบที่จะดีใจด้วยว่าประเทศลาวเจริญและมีการขนส่งมีการ เดินทางที่นะครับไปประเทศจีนอย่างง่ายๆใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณไม่เกิน นะครับไม่เกิน3ชั่วโมงนี้ก็ถึงละนะครับถึงที่คุนหมิงละ สิ่งที่มันจะตามมาตอนนี้ นะครับคนลาวเองผมเชื่อว่าเขาก็รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นความเจริญมันมาพร้อมกับความเสียหาย ทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะประเทศลาวเนี่ยก็เป็นประเทศที่ มีผลผลิตทางด้านการเกษตรพืชผักผลไม้เช่นกัน วันนี้ การรถไฟก็คือการคมนาคมเนี่ยมันเร่งด่วนมาได้นะครับเป็นรถไฟความเร็วสูงที่มาจากคุนหมิงมาปึ้ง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  คนลายทางที่อยู่ในเขตนะครับแถวๆนั้นเนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยเวลาเขามีรถไฟวิ่งมาเนี่ยเขาจะมากันทีประมาณ 30-60 ตู้แล้วแต่ มากันเป็นแถวยาวเลยนะครับบรรจุมานะครับตู้คอนเทนเนอร์40 ฟุต 20 ฟุตแล้วแต่มากันปึ๊บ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 ประชาชนชาวบ้านคนลาวด้วยกันก็ได้แต่นั่งมองว่า ได้ประโยชน์อะไร นี่คือสิ่งที่จีนกำลังมองอยู่ เขาจะหาทางในการระบายสินค้าจากประเทศของเขาเนี่ยมาที่ปลายทางได้ยังไงและปลายทางที่ดีที่สุดเลยต้องการทำมากที่สุดเลยก็คือปลายทางไปที่ประเทศไทย และลงไปที่นู่นเลย นะครับอ่าวไทยกับอันดามันไปให้ได้ไปให้ถึง วันนี้รัฐบาลไทยถ้ายังโง่ดักดานอยู่เนี่ยในแบบนี้ ท่านจะเสียเปรียบทางการค้าอย่างรุนแรง วันนี้สินค้าบางตัว นะครับที่จีนอนุมัติให้ไทยเนี่ยขายเข้าไปอย่างจีนได้เนี่ยมีอยู่แค่ 2-3 ประเภท นะครับ 2-3 ประเภทเท่านั้นเองนะครับมีมันสำปะหลังมีอะไรพวกนี้ นะครับซึ่ง 2-3 ประเภทเท่านั้นเองที่เขาอนุมัติให้เข้าไปที่ประเทศจีนแต่จากประเทศจีน ของเราโอเพ่นครับเข้ามาเลย ทุกอย่าง อันนี้คือสิ่งที่เราผิดพลาดในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับผมมองว่ายังไงเสียวันนี้ รถไฟจีนลาว กำลังเปลี่ยน เกมเศรษฐกิจ ทำให้ประเทศลาวอ่อนแอและผลสุดท้ายเนี่ยมันมีก้อนเงินก้อนใหญ่ๆที่เขาเป็นเงินกู้เนี่ยที่ปล่อยมาที่ประเทศลาวเนี่ยเยอะแยะการลงทุนนู่นนี่นั่น infrastructure ลงทุนเรื่องเกี่ยวกับเส้นทางคมนาคมนะครับการสร้างนิคมการสร้างนู่นนี่นั่นลงไปเยอะๆเลยนะครับเป็นหลายๆล้านล้านเนี่ย จะใช้คืนเขายังไง นะครับสิ่งเดียวที่ทำได้ก็คล้ายๆกับประเทศไทยตอนนี้ครับผู้นำประเทศก็คือให้สิทธิ์ในการนะครับครอบครองที่ดินได้99ปีในการทำอะไรก็ได้คุณจะทำอะไรก็ได้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมชั่วโมงนี้ ใส่เกียร์ว่างครับท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ใส่เกียร์ว่างเรียบร้อย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จับในสิ่งที่เรียกว่าอะไรที่มันพอที่จะคุยกันได้ในทางที่เรียกว่าเป็นผลประโยชน์ก็คุย แต่ไอ้เรื่องที่มันจะต้องเสียหายกันต่อไปก็คือรัฐมนตรีศักดิ์สยามจะต้องไปดำเนินการว่าไอ้รถไฟที่เรากระเฮี้ยนกระหือรือที่อยากจะให้มานะครับยิงตรงจากเนี่ยฮะท่านาแล้งทางแถวหนองคายวิ่งตรงปวดเข้ามาเนี่ย มาถึงที่แหลมฉบังมาบตาพุดเนี่ย ปัญหาเกิดขึ้นนะครับวันนี้ลาวกำลังกระอัก สินค้าเกษตรที่บรรดาพื้นฐานที่ผู้ที่ปลูกทำการเกษตรทั้งหลายเนี่ยพืชผักผลไม้ต่างๆเนี่ยเขาขายไม่ได้จีนตีตลาดหมดแล้วตอนนี้ นะครับลงตามตลาดนัดทั้งหมดเลยฮะปัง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 เข้ามาตรงจุดพักริมทาง ทุกอย่างเอามาปล่อยฮะปล่อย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 ทีละ2ตู้3ตู้แค่นี้ภาคการเกษตรของเราก็ตายแล้วครับ แล้วของไทยล่ะครับ มาตรการในการที่จะรองรับเรื่องนี้คืออะไร ผมอยากฝากการบ้านนะฮะให้ช่วยไปทำการบ้านเรื่องนี้หน่อยผมห่วงมากเลยเพราะตอนนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนที่เป็นคนไทยเนี่ย ห่วงเพราะว่าอะไรฮะเพราะไม่มีการแถลงจากภาครัฐออกมาว่าถ้าเกิด ความสะดวกมันมาเยือนก็คือมันไม่ใช่มาเฉพาะนักท่องเที่ยวนะมันมาเรื่องของตู้คอนเทนเนอร์มาทีหนึ่งมัน 30-40 ตู้ปึ้งปึ้งปึ้งวิ่งมาความล่มสลายทางเศรษฐกิจ มันจะเกิดขึ้น วันนี้ ไทยแลนด์เนี่ยสยามประเทศเนี่ยเป็นเป้าหมายสำคัญต้องยึดให้ได้ ต้องยึดให้ได้ไม่ว่าใครก็ตามอะทุกประเทศตอนนี้ที่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขามุ่งมาที่ไทยเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งอันดามันฝั่งอ่าวไทยยึดให้หมด ประชาชนคนไทยตอนนี้อ่อนแอแล้วกดให้เรียบ ใช้แรงงานนะครับใช้วิธีการก็คือจ้างแรงงานแบบ ไม่ต้องแพง นะให้เงินไปให้เงิน กู้ยืมไปอัตราดอกเบี้ยแบบถูกๆเดี๋ยวอนาคตยึด นี่เป็นสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นประเทศลาวผมว่าเขาก็หวั่นใจ วันนี้ก็หวั่นใจนะครับว่านโยบายมันจะมี2มาตรฐานหรือไม่ นโยบายมี2แบบนะครับมาเหมือนจะสร้างความเจริญแต่จริงๆแล้วมันคือทำลาย ผมฝาก ไม่ใช่ไม่ชอบ ความเจริญแต่ผมฝากว่า เจ้ากระทรวงต้องมีมาตรการในการรองรับอย่างดีต้องเขียนแผนไม่ใช่เขียนแต่เขียนแต่อยู่ในมุ้งกันนะฮะอยู่ในกระทรวงแล้วไม่เปิดเผยกับประชาชนได้รับทราบเข้าไปดูเลยเรื่องเกี่ยวกับนะครับ รถไฟการรถไฟผมเข้าไปดูเนี่ยนโยบาย นะเกี่ยวกับทางด้านการเกษตรเกี่ยวกับรถไฟเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่า ทางการรถไฟเองเนี่ย ไม่ได้ออกมาแถลงเห็นเขียนแผนไว้ตั้ง 40-50 หน้า ประชาชนไม่รับทราบ ท่านเขียนแผนไว้เพื่ออภิปรายในรัฐสภาอย่างเดียวประชาชนไม่รู้เรื่องนะครับนี่คือสิ่งที่มันเสียหายเกิดขึ้นแล้วนะครับบ้านเรา ผมไม่ชอบวิธีการที่ว่าบริหารงานแบบนี้ทั้งที่มันเป็นเรื่องง่ายๆคุณเข้าไปดูแลกระทรวงไปดูแลเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดทั้งต่างๆนะที่ประชาชนมอบหมายให้คุณเป็นดำเนินการเนี่ยแต่วันนี้คุณไม่ทำนิ่งเฉยดูดายดูความเสียหายที่มันกำลังเกิดขึ้นมันไม่ใช่เสียหายนะครับจุดเล็กๆมันคือทั้งประเทศนะ วันที่จีนเขาอยากเจาะมากเลยมาที่ฝั่งเนี่ยประเทศไทยสยามประเทศเนี่ยลุกเข้ามาให้หมด จัดการเพราะว่าประเทศไทยคือคนที่มีเชื้อชาติสัญชาติจีนเนี่ยที่มาลงทุนทำกิจการร้านค้านี่เยอะมากนะครับแซ่นุ้นแซ่นี้เต็มไปหมด เราในฐานะคนไทย 100% เนี่ยเราจะทำยังไง วันนี้เนี่ยหน่วยย่อยๆเกี่ยวกับเรื่องของร้านรวงต่างๆที่เป็นร้าน SME ขนาดเล็กๆร้านโชห่วยเนี่ยพังกันไปหมดแล้วชั่วโมงนี้ ท่านเห็นได้เลยมาตรการในการควบคุมจากกระทรวงพาณิชย์ไม่มีไงฮะในเรื่องของการออกมาตรการในการเปิดร้าน สะดวกซื้อที่คุณจะต้องมีแผนในการกำหนด เมื่อก่อนเคยนะครับเคยรับทราบมาตอนที่เริ่มแรกๆคืออย่างกรณีอย่างร้านสะดวกซื้อ นะครับบางแห่งเนี่ย เขาให้มีนะครับที่ตั้ง จุดหนึ่งเนี่ยจากห่างจุดหนึ่งเนี่ยควรจะเกิน10กิโล ควรจะเกิน10กิโลแต่ตอนนี้ คุณเดินแค่ไม่ถึง50เมตรเนี่ยคุณจะเจอ ร้านสะดวกซื้อร้านเดียวกันยี่ห้อเดียวกันเนี่ยอยู่ใกล้ๆกัน เพราะอะไรฮะ ก็ตัดระบบทั้งระบบหมด นะฮะอยากกินอาหารทะเลเหรอ นะมีฮะ สะดวกซื้อเรื่องอะไรล่ะครับ มีหมด อยากซื้อขายส่งเหรอไปมีฮะ นะสะดวกแบบไหนไปว่าตามนั้น เป็นการกินรวบในทางเศรษฐกิจจีนเองก็มีมาตรฐานในการออกข้อกฎหมายข้อกำหนดให้กับผู้ประกอบการเช่นกันนะครับที่กำหนดไม่ให้ธุรกิจหรือเจ้าของธุรกิจใดๆก็ตาม นะครับ ควบรวมตลาดทั้งหมดเพียงเจ้าเดียวไม่มีวันนี้เขาจับเลยนะครับจีนออกกฎหมายอย่างนั้นเลยแต่ไทยเราอะ ปล่อยปละละเลยเรื่อยเฉอยไปเรื่อยเฉอยเลยตอนนี้นะครับไม่รู้มีเรื่องอะไรนะครับแต่ที่แน่ๆทั้งทุกกระทรวงตอนนี้ไม่ได้ทำงานกันเลย ไม่ได้ทำงานกันเลย นะครับที่เห็นมีกระเตื้องหน่อยตอนนี้ก็คือเรื่องของรัฐมนตรีว่าการการท่องเที่ยว ที่ออกมานะครับรัฐมนตรีพิพัฒน์เนี่ยออกมาก็ นะฮะพยายามที่จะออก นะครับมีเชิญศิลปินต่างชาติมาผมทราบมาคร่าวๆว่า มีการคุยกันหลังบ้านว่าจะเอาแอนเดรียแอนเชลลอตเนี่ยนะครับมาเล่นที่ภูเก็ตจริงหรือไม่100 ล้าน100 ล้านนี่ทำอะไรได้ทั้งเยอะศิลปินไทยศิลปวัฒนธรรมไทย หลายๆสิ่งหลายอย่างเราทำที่เมืองไทยเนี่ยผมว่าได้บานเลยใช้งบจริงๆไม่เกิน30 ล้านนะแจกจ่ายไป นะครับทำให้เขามีกิจกรรมทางการตลาดกันแต่ละจังหวัดก็รับหน้าที่โปรโมทของตัวเอง ยังไงยังไงเสียผมก็ยังมองว่าไม่เหมาะสมที่จะเอาแอนเดรียมาช่วงนี้100 ล้านเสียเวลาเสียเงินเสียทองแต่ถ้าเกิดมาจริงให้โฟกัสไปเลยครับว่าใครได้ประโยชน์ นะครับใครเป็นเอเจนต์ในการนำศิลปินเบอร์นี้เข้ามานะครับหลังจากที่ลิซ่าปฏิเสธไปแล้วเอาแอนเดรียมา ฉลองส่งท้ายปีนะครับเขาดาวลองดูครับว่ามันจะไปยังไงกัน ทำเพื่ออะไรอันนี้ผมถามหน่อยไปทำที่ภูเก็ตนะฮะทำเพื่ออะไร ใครได้ประโยชน์ ฝากคุณผู้ชมติดตามไปด้วยกันนะครับวันนี้ผมคุยเรื่องนี้เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่า ยุ่งละ จีนไม่ได้คิดอย่างนั้นจีนไม่ได้คิดว่าเราคือเพื่อนสนิทแท้ๆไม่ใช่ จีนคือต้องหาวิธีการในการที่จะระบาย ทั้งคน นะครับกิจกรรมต่างๆในเรื่องเกี่ยวกับภาคเศรษฐกิจขนาดใหญ่การลงทุนเหมืองนะครับการลงทุนนู่นลงทุนนี้ที่ พยายามถ่ายเทไปโดยใช้เงินก้อนมหาศาลเนี่ยทุ่มลงไปกับประเทศด้อยพัฒนาก็คือ มัน developing ทั้งหลายกำลังพัฒนาไม่ใช่ด้อยพัฒนากำลังพัฒนาอย่างเราเนี่ยถือว่าน่าสนใจจะฮุบประเทศไทยได้เป็นเรื่องง่าย ผมฝากนะฮะ ใครที่เกี่ยวข้องรีบไป นะครับคำนวณแล้วก็ไปดูวิธีการทำงานด่วนกรมน.รีบด่วนเลยนะครับแล้ววันนี้ ชาวต่างชาติมาอยู่บ้านเรานี่เต็มเมืองไปหมดทุกจังหวัดนี่โอ้โหเต็มไปหมดเลยเราจะทำยังไงครับเนี่ยเราจะทำยังไง ผมถามหน่อย แล้วท่านตอบมาให้ตรงๆแถลงมาให้ประชาชนได้รับรู้ว่าการรถไฟมีนโยบายยังไง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาชัดๆอุ้ยคลุมเครือเวลาคุยแล้วผมก็ของขึ้นนะครับว่าวันนี้เนี่ย ผมเห็นคนลาวเขาเดือดร้อนกันเนี่ยผมทนไม่ได้เหมือนกันนะครับวันนี้เห็นตลาดไทยเริ่มเจ๊กอักกันอยู่ตอนนี้ผมก็ทนไม่ได้เช่นกัน เราจะทำไงครับบ่นไปท่านไม่ฟัง นะแล้วท่านก็ไปพูดแต่เรื่องอะไรเลี้ยงไก่2ตัว โบราณ โอ้พี่โบจริงๆเลยนะครับนายกตู่เนี่ย โบราณจริงๆนะครับไปนะครับอย่าแล้ว ตอนนี้เริ่มยืโยนให้สื่อแล้ว สื่อมวลชนไม่คนกระจายข่าวเขียนไม่ถูกตีความไม่ถูกต้องอะไรต่างๆนานา โอ้น่าเบื่อครับเป็นผู้นำอะไรที่น่าเบื่อที่สุดนะครับตอนนี้นะฮะก็ ยังไงผมฝากนิดหนึ่งว่า นะครับเราเป็นคนไทยสายเลือดไทยเชื้อชาติไทยโดยกำเนิดตระกูลเราเป็นคนไทย เจาะเลือดมานี่ก็รู้แล้วว่าหยดติ้งๆนี่ก็คือคนไทย 100% ไม่มีคำว่าฮับฮับไม่มีคำว่าแซนนุนแซนนี้ไม่มีฮะ ผมห่วง ความเจริญที่แอบแฝงมาด้วยความ ปลิ้นปล้อนหลอกลวงและทำลายประเทศ ท่านต้องมีมาตรการนะครับทุกๆกระทรวงต้องไปทำการบ้านเรื่องนี้นะฮะ นะครับหน้าหนึ่งไม่คุยครับวันนี้นะครับขอคุยเรื่องนี้โฟกัสอย่างเดียวนะครับโชคดีมีความสุขครับเดินทางปลอดภัยนะยังไงก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ